ครับ สวัสดีครับ FC ไทบ้านท้องฟาร์มนะครับผมมื้อนี้เฮากาเดี๋ยวเสาร์นี้เฮาจะเอา หัวอาหารนะครับ ไปให้ปลาดุกกันครับ ตอนนี้กำลังใหญ่ครับปลาดุก โอ้สุดยอดเนี่ยปลาดุกเฮา กำลังใหญ่หลังจากที่เฮาย้ายบักหอยนะครับ ออกจากปลาดุกนะครับ มันก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับผม เดี๋ยว เอาออกไป ให้มันก่อนบาดเนี่ย คือเหมือนจะเกิดเนาะ โอ้สุดยอดครับปลาดุกตอนนี้กำลังใหญ่ครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้เบิ่งเด้อ ครับนี่นะครับปลาดุกครับ กำลังใหญ่ครับโอ้สุดยอดเนี่ย เดี๋ยวมื้อนี้เฮาก็สิ ให้อาหารปลาดุกแล้ว ผมก็จะไปจัดการ เป็ดน้อยนะครับ ที่เขาเจ้าเอามาให้100ตัวก็สิแยกมันนะครับพาไปเบิ่ง ปลาดุกก็กำลังใหญ่ มื้อนี้คือว่าสิ เอาบักหอยมาต้มกินนะครับ แล้วสิเอาบักหอยมาต้มกินมื้อนี้ เดี๋ยวเอาหัวอาหารให้กบนำมันมีกบนำอยู่ ครับ บักหอยก็หลายครับเดี๋ยวมื้อนี้สิ เก็บบักหอย มาต้มครับ ใส่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดโอ้คือสิแซ่บ มีน้องอีกน้องหนึ่งครับอยู่นี่ ปลาดุกคือกันครับกำลังไงรุ่นเดียวกันนี่แหละครับ ให้เขากิน ใครสนใจนะครับ อยู่ประมาณ2 อาทิตย์นี้ก็สิได้ขายแล้วครับปลาดุกเอาไว้ก่อน เดี๋ยวผมว่าจะพาไปเบิ่งเป็ดน้อยครับที่เขาเจ้าเอามาให้ เป็ดน้อยเป็ดน้อย ฝนตกคักเมื่อคืนนี้ครับพี่น้อง โอ้โหพูดอ่ะ มีตอกขี้ตมเต็ม โอ้เสือก็โอ้ เป็ดน้อยครับซื้อครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งเด้อ นี่แหละครับ เป็ดน้อยครับที่สั่งมา100ตัวครับ แล้วสีแยกตัวใหญ่ออกเพราะว่า ตัวใหญ่นี่ก็เป็น ตัวที่ ฟักเองอยู่ฟาร์มเฮานี่นะครับ หัวอาหารครับน้ำก็เป็นน้ำยานะครับผม นี่นะครับ สำหรับเป็ดน้อยที่เฮาได้มานี่ก็ประมาณ90มื้อก็ได้ขายแล้วครับ80มื้อนี่ก็ได้ขายแล้วเป็ดนะครับ ตัวละ30 บาทนะครับเดี๋ยว เฮาก็เลี้ยง ไปอีกประมาณ เลี้ยงไปอีกประมาณ3หรือ2อาทิตย์ก็สิสั่งอีกรุ่นหนึ่งครับอีก100ให้มัน ลั่นไปเรื่อยๆแต่ตอนนี้ก็ขาดตอนแน่นิดนึงนะครับ ตอนนี้ฟาร์มของเฮาเป็ดก็ถือว่าเบิดคอกครับเป็ดรุ่นนี้เบิดคอกเดี๋ยวว่าอยู่บนคอก เป็ดรุ่นนี้เบิดคอกแล้ว ตัวนี้ก็สิได้เคลียร์ คอกออกครับนี่ครับเบิด ฝนตกใส่เมื่อคืนนี่โอ้ ครับผมนี่ครับไก่ก็เหลือไก่กับท่านพ่อขายหรอกมันยังตัวน้อยอยู่ เดี๋ยวผมสิเอาให้เบิ่งไก่นะครับเด้อ ครับผมนี่แหละไก่ครับผม รู้สึกว่ามันสิจืดแน่จักหน่อยนะครับโอ้ จืด สงสัยสิได้เอา สิได้สั่งขี้แกบแล้วครับมา สั่งขี้แกบ มาใส่จัก30 สอบก็โอเคอยู่ อันนี้ให้มันเหยียบ สงสัยสิได้หาแนวมันเหยียบอยู่ครับพี่น้อง เนาะ น้ำก็มีอยู่เอาเดี๋ยวจังว่ากันเดี๋ยวผมไป ใส่ นะครับ เป็ดตัวผู้เอาโอเค สิได้เอาอันนี้ลงก่อนครับผม โอ้โซ เอาอันนี้ลงก่อนครับเดี๋ยวเขาเข้าไปในขอบมัน รีบ มีไก่มันออก โอ้ ขอแต่จะให้ฝนตกครับมื้อนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว เพราะว่าจืดแห้ง ไก่ไข่ ไข่เนี่ยจะน้อยเหรอครับไก่ไข่ เดี๋ยวอันนี้ลงได้บ่า นี่ครับเอาลง ให้มันได้ เออ อืด ชิบ เฮ้ย โอ้ ตายฮะ แต่ครับผมหลอดไฟ โอ้ยลุกเลยบ้า เอา มันเป็นหยังครับพี่น้องมันเป็นหยัง เดี๋ยวเก็บเกียร์ได้ครับ ไม่ได้เลย เขามีหลายหลอดอยู่แล้วครับพี่น้อง ไม่ว่ากัน เดี๋ยวครับเป็ดน้อยก็คือเอามาไว้นี่แหละครับเพราะเขาทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ใจพี่ เพราะว่า ฝนตกใส่นะครับมันก็เลยเฮ็ดให้พื้นที่มันเปียกในจักหน่อย ไก่กับมันไข่เป็นอะไรก็มี อ่ะเดี๋ยวผม ก็สิทำความสะอาดเหล้าเป็ดเหล้าไก่ตัวนี้ก่อนนะครับเพราะว่าเราต้องย้ายไก่หน่อยเอาเป็ดหน่อยมาไว้ดี มันจังบ่ แออัดนะครับครับผม อ่ะ โอเคเดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะครับเด้อครับผมสวัสดีครับ